ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Architecture ที่ได้รับความนิยมมากๆนะตอนนี้เลยคือ Microservice นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่คำว่า Microservice นะครับ ขอแนะนำคำว่า Monolith ก่อน Monolith หรือ Monolithic คือ Architecture ที่เป็นรูปแบบดั้งเดิมที่เราเคยมีมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ ลักษณะของ Monolith เป็นยังไง ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่มีทุกอย่างอยู่ในก้อนก้อนเดียวหมดเลย เวลาเราออกแบบแอปพลิเคชัน หรือทำการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ย ทุกอย่างจะรวมอยู่ในก้อนเดียวกันทั้งหมด ในนี้ก็จะมี authentication เราอาจจะมี payment inventory เรามีตัว shopping cart อย่างนี้ เรามีฟังก์ชันหรือมีฟีเจอร์อะไร เราก็จะเก็บไว้ในแอปพลิเคชันตัวเดียวกัน นี่ก็จะเป็น monolithic monolithic เนี่ยเป็น architecture ที่ทุกอย่างจะรวมศูนย์อยู่ในที่เดียวกัน เชื่อมต่อกับ database ตัวเดียวกัน ทั้งแอปพลิเคชันทั้งหมดจะดึงเอาฐานข้อมูลจากที่ที่เดียว แล้วปัญหาของ monolithic เกิดอะไร อันดับแรกเลยคือ user ถ้าเรามี user เข้ามาใช้งานแอปพลิเคชัน ในปริมาณที่เรารับไหว ระบบก็สามารถทำงานต่อไปได้ แต่ถ้าเกิดว่า user มากขึ้น นั่นก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องทำการ scale แอปพลิเคชันของเราขึ้น ซึ่งพอเราทำการ scale แอปพลิเคชันขึ้นมา เราก็ต้องทำการ scale ทั้งก้อนเห็นไหม ถ้าเกิดมันมีขนาดใหญ่มากการสเกลมันก็เป็นไปได้ลำบาก แล้วยิ่งณปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มของแอปพลิเคชันของเราโดยส่วนใหญ่ มันก็จะมีแนวโน้มที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาอย่างที่ 2 ก็คือถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบางส่วน เช่น ผมทำการแก้วิธีการ payment จะเกิด change แล้วก็ rebuild ไหมเพราะฉะนั้นเราต้อง rebuild แอปพลิเคชันทั้งก้อนเพื่อการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพียงจุดเดียวเท่านั้น ปัญหาของ monolith ก็คือมันทำการแก้ไขได้ยากแล้วพอแก้ไขเข้าไปไม่รู้กระทบกับส่วนไหนบ้าง เพราะฉะนั้นปัญหาที่เราเจอกับ Monolith หรือ Monolithic ข้อที่ 2 ก็คือต้องมีการรีวิวแอปพลิเคชันทุกๆ ครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เกิด downtime อย่างที่ 3 ครับ ตามมาด้วยความซับซ้อนครับ complex ยิ่ง source code มีขนาดใหญ่ขึ้นมีปริมาณของ source code ที่มีมากขึ้น นั่นทำให้การเพิ่มหรือการลดฟีเจอร์ต่างๆ ลงเนี่ยทำได้ยากขึ้น นั่นทำให้เกิด technical debt technical debt เนี่ยก็คือสิ่งที่เราต้องทำการปรับปรุงหรือทำการแก้ไขแต่เราไม่ได้ทำเราเก็บไว้ก่อน เราบอกว่าวันนี้เรายังไม่แก้เรายังไม่ทำเราเก็บไว้ทำวันพรุ่งนี้ วันหนึ่งถ้ามันเยอะมากเกิน เราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้แล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราทำการเลิกใช้แอปพลิเคชันนั้นแล้วก็สร้างแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาแทน เราก็จะพบบ่อยมากเลย เวลาเราใช้แอปพลิเคชันไปถึงจุดหนึ่ง5 ปี 10 ปี ได้เวลาทำใหม่แล้ว เพราะว่าเราแก้ไม่ได้แล้ว เราเริ่มรู้สึกว่ามันมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่เข้าไปแล้วเริ่มใช้เวลาในการแก้ไขนานขึ้น Technical Debt นี่ดูจากเวลาที่ใช้ในการแก้ไข มันจะมาพร้อมกับ complexity หรือความซับซ้อน ยิ่งเรามีความซับซ้อนของระบบมากเท่าไหร่ Technical Debt ก็จะมีสูงตามไปด้วย อ่ะ เพราะฉะนั้นจากเดิมที่เราเคยมีแอปพลิเคชันที่เป็น monolith หรือเป็นก้อนก้อนเดียวเนี่ยเราก็ทำการแตกออกเป็นโมดูลต่างๆ เป็น Authentication เป็น Inventory เป็น Payment เป็น Shopping Cart ซึ่งสิ่งที่เป็นหลักการของ Microservice ก็คือเราแตกแอปพลิเคชันออกมาเป็นโมดูลเล็กๆ คำถามที่เราจะเจอบ่อยมากเลยก็คือต้องแตก service ขนาดไหนถึงจะพอดี จุดที่บอกว่าคุณเป็น Microservice ก็คือในแต่ละ service ย่อยเนี่ยคุณต้องสามารถที่จะ rebuild ใหม่ได้ นี่คือสิ่งที่จะบ่งบอกถึงความเป็น Microservice เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติผมไม่อยากได้ Payment ผมสามารถลบ Payment ทิ้ง แล้วก็สร้าง Payment ใหม่ขึ้นมาแทนได้ นี่ อันนี้ถึงจะเป็นการทำ Microservice ที่ถูกต้องจริง คอนเซปต์ของ Microservice ก็คือเราควรจะต้องแยกตัว Service ต่างๆ ออกเป็น1โปรเจกต์เช่น Authentication แยกออกมาเป็น1โปรเจกต์เลย แล้วเราก็คิดว่าเราทำอะไรกับ1โปรเจกต์บ้าง เช่นใน Service Authentication มันจะต้องมีอะไร หนึ่งคือมันต้องมีทีมที่แยกกัน ตาม pattern ของ Microservice คือ Service แต่ละ Service เนี่ยจะต้องมีทีมที่ดูแลแยกออกจากกัน ไม่ใช่ทีมเดียวกัน อย่างที่ 2 schedule schedule ก็คือเวลาที่ส่งงานมันไม่พร้อมกัน คุณสามารถที่จะส่งทีละ service ได้ ไม่จำเป็นต้อง deploy พร้อมกัน ไม่จำเป็นต้องส่งมอบงานพร้อมกัน มันมี schedule แยกกัน คุณอยากจะทำ service ไหนให้เสร็จก่อน คุณก็ไป deploy ก่อน แค่นั้นเอง มันไม่จำเป็นจะต้อง deploy ลงไปพร้อมกันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันเป็นอิสระต่อกัน มันมี project management แยกกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นพอคิดเป็นโปรเจกต์แยกกันมันก็จะง่ายขึ้น 3 Code Repo ตัวโค้ดก็จะอยู่แยกกัน มี repository แยกกัน พอมันเป็นโค้ดที่อยู่ใน repo แยกกัน มันอยู่ใน repository ต่างกัน นั่นแสดงว่าผมสามารถใช้เทคโนโลยีที่มันแตกต่างกันได้ถูกไหม Authentication ผมอาจจะเป็น .NET Core Inventory ผมอาจจะเป็น Node.js Shopping Cart ผมอาจจะเป็น Python ก็ได้ มันจะพัฒนาด้วย Stack หรือเทคโนโลยีที่มันแตกต่างกันได้ 4. Host หรือ Environment ในเรื่องของการ deploy มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน มันสามารถอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แยกกันได้ และณปัจจุบัน pattern ที่นิยมนำมา deploy มากที่สุดเลยก็คือ Kubernetes เราสามารถใช้ Kubernetes Cluster ในการ deploy microservice ได้ง่าย เพราะมันเป็นคอนเทนเนอร์ต่างคนต่างมีคอนเทนเนอร์ของตัวเองแล้วก็ไปวางไว้ใน cluster เพราะฉะนั้น host หรือ environment มันก็ไม่เหมือนกัน คุณจะเป็น Windows คุณจะเป็น Linux ได้หมดเลย 5. ตัว Database Database เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็น Database เดียวกัน เพราะฉะนั้นตัว Database เนี่ยมันสามารถอยู่แยกกันได้คุณอาจจะใช้ Database ที่แตกต่างกันออกไปได้ เช่นตัว Payment ผมอาจจะใช้ตัว Relational Database สมมุติเป็น SQL Server แต่ในขณะที่ Shopping Cart ผมต้องการความรวดเร็ว ผมอาจจะเลือก Database ที่เป็น in memory อย่าง Redis เพราะฉะนั้น Database ผมสามารถที่จะเลือกใช้ Database ที่แตกต่างกันออกไปได้ 6. ตัว CI/CD เราจะมี build pipeline และ release pipeline ที่แตกต่างกันได้ เรามี CI/CD ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละ service มันจะต้องมี CI/CD เป็นของตัวเอง มี continuous integration มี continuous delivery ซึ่งมาจาก code repo แหละ พอ repo เราแยกกันเราสามารถทำ CI/CD แยกออกจากกันได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอิสระต่อกัน 7 กระบวนการทดสอบนะครับหรือว่าการ testing อันนี้อยู่แยกกันได้เลย ใครเสร็จแล้วก็ไป test ก่อน ใครยังไม่เสร็จก็ยังไม่ต้อง test เพราะฉะนั้นในวิธีการทดสอบเนี่ยสามารถทำแยกกันได้เลย ทีม test ก็อาจจะเป็นคนละทีมก็ได้ มี testing plan ที่ไม่เหมือนกัน test script ที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำการแตกรายละเอียดของการ test การทดสอบที่แตกต่างกันได้ ตรงไหนที่เป็น service ที่มันมีความสำคัญมากๆ คุณอาจจะมีการ test ที่มันละเอียดมากกว่า แล้วก็ส่วนที่ 8 versioning เวอร์ชันที่ทำการ release ออกไปไม่จำเป็นต้องเป็นเวอร์ชันเดียวกัน Library หรือ Framework ที่เรานำมาใช้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเวอร์ชันเดียวกันคุณอาจจะมี Authentication เป็น .NET Core 7แต่ว่ามี Inventory เป็น .NET Core 8 ก็ได้ ก็คือแต่ละ Service มันคือคนละโปรเจกต์กัน มันก็จะไม่แปลกที่โปรเจกต์แรกคุณจะใช้เวอร์ชัน7 อีกโปรเจกต์หนึ่งคุณจะใช้เวอร์ชัน8 ถูกไหม ดังนั้น versioning มันก็จะแตกต่างกันนะทั้ง framework และโค้ดของเราก็เหมือนกัน การอัปเดตไม่จำเป็นต้องเป็นการอัปเดตทั้งก้อน นั่นหมายความว่าตัวที่เป็นแอปพลิเคชันของเราเนี่ย มันจะอยู่แยกกันหมดเลยอย่างเช่น Authentication ผมบอกว่ามีการพัฒนาขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน2.0 Inventory คุณอาจจะเป็น 1.1 อยู่เพิ่งสร้างอย่างเงี้ย หรือว่าตัวที่เป็น Shopping Cart คุณอาจจะเป็น 1.0 ก็มีการพัฒนาPayment อาจจะยังไม่เสร็จเลย ตัวนี้เป็น 0.8 อย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น เลขเวอร์ชันเนี่ย release version ออกมาอาจจะไม่เหมือนกัน มันมีการ manage version ของ service แต่ละตัวแยกกัน เราไม่จำเป็นจะต้องสร้างเวอร์ชันของทั้งก้อน เพราะต่างคนต่างอยู่เลย ต่างคนต่างมี project management ของตัวเอง นี่คือสิ่งที่มันมีความแตกต่างกัน ระหว่าง Monolith และ Microservice พอแยก Microservice สิ่งที่คิดง่ายๆเลยก็คือ คุณแยกโปรเจกต์ออกจากกัน มันไม่ใช่โปรเจกต์เดียวกันอีกต่อไป คราวนี้สิ่งที่เป็นหลักการดีไซน์ในการดีไซน์ Microservice นะครับ ผมอยากจะให้กฎในการดีไซน์ Microservice ไว้ 6 ข้อด้วยกันก็คือ 1 คือ High Cohesion High Cohesion ก็คือพยายามแตก Service ให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่คือสิ่งที่เราอยากได้ เราอยากได้ Service ที่มีขนาดเล็ก เพราะฉะนั้น พยายามแตก Service ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 2. Autonomous Autonomous หมายความว่า Service แต่ละตัวจะเป็นอิสระต่อกัน ก็คือมี coupling ที่น้อย นั่นจะทำให้คุณสามารถทำการ deploy โดยที่ไม่ต้องรอคนอื่น ไม่ต้องรอ service อื่น คุณสามารถ change มันได้โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อคนอื่น นี่คือ autonomous สองข้อนี้จำง่ายๆเป็น low coupling high cohesion เวลาการเขียนซอฟต์แวร์ที่ดีคือต้อง low coupling และ high cohesion low coupling คือ autonomous low coupling ก็จะหมายความว่าไม่มี dependency เมื่อไม่มี dependency มันก็สามารถที่จะทำการ deploy ทำการ change แยกกันได้ข้อที่ 3 business domain centric เราจะเอาตัว business domain มาเป็นตัวตั้งเสมอ ถ้าเกิดว่าในการดีไซน์เราจะใช้ domain driven design หรือว่า DDD นะครับในการออกแบบ เพราะฉะนั้นในแอปพลิเคชัน เราจะทำการแยก Service เป็น Business ก่อน เราจะใช้ Business มาเป็นตัวนำเสมอ การตั้งชื่อ Service การตั้งชื่อตัวแปรจะต้องสอดคล้องกับ Business ทั้งหมดนี่คือหลักการ ข้อที่ 4 Resilience Resilience เนี่ยก็คือมีความแข็งแรงและมีความทนทานสิ่งที่เราได้จากการเป็น Microservice ข้อหนึ่งเลยคือ Resilience ถ้าเกิด Service ไหนมัน down ไปเช่น สมมุติว่า Payment Service มัน down หายไป มันก็จะไม่ส่งผลกระทบกับ Service อื่นๆ Authentication Service จะยังอยู่ Inventory จะยังอยู่Shopping Cart ก็จะยังอยู่ คราวนี้สิ่งที่เราต้องคิดก็คือ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่า Service นั้นมันหายไปคุณจะมีการจัดการมันยังไง นี่คือ Resilience ซึ่งมีหลาย pattern มาก ๆ ในการจัดการเรื่องของ Resiliency ข้อที่ 5 Observable Observable ก็คือการที่เราต้องการเข้าไปดูสถานะณปัจจุบันของ Microservice เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนว่าปัญหาของ Microservice ที่คุณจะพบเจอก็คือมันจะ debug ยากทำการ trace ว่าปัญหาเกิดจากตรงไหน การจะเข้าไปค้นหาปัญหามันเป็นเรื่องที่ยากมาก ดังนั้นตัว observable ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือ logging แล้วก็ monitoring เพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นและทั้ง logging แล้วก็ monitoring นี้ต้องเป็น centralized ดังนั้นเราจะไม่ทำ logging เฉพาะแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่ง เราจะต้องทำ logging ที่มารวมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตรงกลางตัวเดียวกัน นี่คือ observable ถ้าเรามี observable ที่ดีก็คือมี logging แล้วก็ monitoring ที่ดี การแก้ปัญหาใน microservice มันก็จะง่าย 6 ส่วนสุดท้ายคือ automation Microservice เนี่ยมันมีหลาย service เพราะฉะนั้นพอมันมีหลาย service อะสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยคือ automation เพราะคุณลองคิดดูว่ามันมีการ deploy แยกกันมันมีการ deploy บ่อย สมมุติมันมี1โปรเจกต์คุณ deploy คุณอาจจะ deploy ครั้งเดียว แต่พอมันเป็น microservice สัก 10 microservice เงี้ยเป็น service เล็กๆ สัก 10 ตัวที่มาทำงานร่วมกัน คุณคูณ 10 เข้าไปแล้วนะ นั่นแสดงว่าคุณจะต้องคูณ 10 เข้าไปนะ จากเดิมที่เคย deploy อยู่แค่ 3 ครั้งกลายเป็น 30 ครั้ง มันคูณจำนวน service อะเพราะฉะนั้นปริมาณการ deploy มันก็จะเยอะ มันก็เลยขาด automation ไปไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถทำด้วยมือได้อีกต่อไปละ ต่อไปนี้พอเป็น microservice ปั๊บ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นตรงที่เราไม่สามารถที่จะทำ operation ด้วยมือได้ เราจะต้องทำให้ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติ ทั้ง automate testing แล้วก็ automate deploy และนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณา 6 ข้อนี้ เวลาที่คุณจะย้ายจาก monolith ไป microservice หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเข้ามาในโลกของ microservice นะ จะได้เข้าใจ microservice มากขึ้น สิ่งที่ต้องพิจารณาในการออกแบบการดีไซน์ microservice มีอะไรบ้าง ซึ่งถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ